สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับผม nainut ongames วันนี้อยู่กันในเกม Once Human อีกแล้วนะครับผมก็ตามปกคลิปเลยครับภารกิจรายสัปดาห์นะครับผมก็เดี๋ยว จะมีการ หา Energy 200,000 กว่าแล้วก็ Acid 210 แล้วก็จะได้ในส่วนของ Controller อีก 32 ชิ้นนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย นะครับผมอันดับแรกเลยนะครับเราต้องมีทองแท่งหรือว่าอะไรก็ได้ที่เราสามารถไปแลกใน shop นะครับตอนนี้เราไปที่ Mayor นะครับ ในตรงนี้จะมี แม่ค้าคนหนึ่งนะครับให้เรามาขายของนะครับอย่างเช่นเราเอาทองมาขายนะครับก็จะเห็นว่าทองแท่งหนึ่งเนี่ยจะได้ 12,000 Energy นะครับ1แม่ค้านะครับจะขายได้ 50,000 Energy นะครับนี่คือใน1สัปดาห์จำกัดแค่ 50,000 นะครับก็คือ ใครที่กลับมาเล่นใน1สัปดาห์แล้วก็เปลี่ยนเฟสแล้วก็รีบหาของมาขายนะครับผมแนะนำเป็นพวกทองแท่งนะครับถ้าใครผลิตไม่ได้ก็แนะนำว่าให้หาเพื่อนที่เขาสามารถผลิตได้เราก็ไปขุดแร่มาแล้วก็ให้เพื่อนช่วยครับให้หน่อยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็นำมาขายนะครับผม ถ้าใครขายทองแท่งไม่ได้ก็สามารถขายอย่างอื่นแทนนะครับที่มีมูลค่าสูงๆหน่อยนะไม่งั้นคือน่าจะเหนื่อยนะครับผมโอเคก็ไปให้ครบ5 market เลยนะครับใน map เนี่ยเราจะมีตลาดผมเรียกว่าเมืองแล้วกันนะเมืองมันจะมีอยู่5เมืองด้วยกันที่สามารถ warp ไปได้ซึ่ง5เมืองนี้มันจะมีพ่อค้าอยู่ทุกเมืองเลยนะครับอย่างเมืองนี้จะหายากหน่อยนะครับเมืองนี้มาถึงแล้วให้เราเดินไปทางนี้นะครับ จากนั้นขึ้นไปตรงนี้นะครับผม อ้อมไปหลังเขานู่นเลยนะครับผม อยู่นี่เลยนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ครับในส่วนของขายทองขายอะไรขายเพื่อแลก Energy ก็ได้อยู่ประมาณ 250,000 ต่ออาทิตย์นะครับผมก็มีเหลือใช้เลยทีนี้นะครับใครที่ ต้องการก็มาขายได้นะครับ Energy สามารถเอาไปซื้อของในตู้เกมได้นะตู้ที่แบบเป็นตู้กดน้ำอ่ะเป็นตู้ที่แบบ ผู้เล่นมาตั้งตามเมืองต่างๆนะครับเข้าไปซื้อบางอย่างเราไม่สามารถผลิตได้บางคนไม่สามารถผลิต Acid ได้นะบางคนไม่สามารถผลิตพวกStardust อย่างนี้ได้นะครับก็สามารถเอาของไปแลกของหรือว่าเอา Energy ไปแลกของก็ได้นะครับผม โอเค ต่อไปเป็นภารกิจรายสัปดาห์นะครับให้กดแท็บนะครับเรียกนกออกมานะครับผม จากนั้นคุยกับนกนะครับ อันแรกเลยนะครับ จะมีภารกิจให้เห็นอยู่ว่ามีอยู่ 8 อันให้เลือกทำนะครับ เราสามารถทำอันไหนก็ได้ให้ครบ 5 อันเราถึงจะได้ในส่วนของ EXP แล้วก็ 1 ภารกิจเนี่ยจะได้อยู่ 5 Controller นะครับ Controller ก็เอาไว้แบบลงบอสหามอสนะครับ ลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าช่วงเวลตันแล้วช่วงหลังๆเนี่ยเราต้องการ mod ที่ดีๆ เราก็ต้องจะไปต้องลงบอสบ่อยมาก แล้วก็เอา controller เนี่ยไปแลกนะครับผม โอเค ก็ตรงนี้จะทำภารกิจอันไหนก็เลือกนะครับว่าจะทำอันไหน อย่างอันแรกก็ทำกับข้าวนะครับ อันที่ 2 ก็เปิดกล่องที่เป็นกล่องอาวุธ 5 กล่อง อันที่ 3 ก็ยิงศัตรู 20 ตัว อันที่ 4 ก็ build in ก็คือสร้างอะไรก็ได้ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ 5 อันนะครับ ขับรถให้ถึง 5,000 เมตรนะครับ แล้วก็ craft ลูกดอกธนู 30 อันนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูนะครับ ผม craft ลูกดอก 30 ดอกแล้วกันนะครับ ลูกดอกธรรมดา อันนี้นะครับ 30 อันนะครับ 30 อันไม่ใช่ 30 อันข้างล่างนะครับ คือ 30 อันข้างบนนะครับจำนวนดอกนะครับ ต่อมาเฟอร์นิเจอร์นะครับ ผมจะวางเฟอร์นิเจอร์อะไรก็ได้ 5 อัน ผมวางขวดแล้วกัน 2 3 4 5 โอเค ภารกิจผ่านจะเห็นว่ามันจะขึ้นตัวหนังสือด้านบนนะครับ ธนูก็เช่นกันนะถ้าผ่านก็จะขึ้นตัวหนังสือด้านบน อันนี้คือภารกิจสุดท้ายของผมแล้วนะครับ ถ้าผ่านหมดแล้วก็ให้เคลมของตรงนี้ด้วยนะครับ จะได้ EXP เพิ่มแล้วก็ Controller เพิ่มอีก 5 อันนะครับผม แล้วก็อีกภารกิจหนึ่งนะครับ เป็นภารกิจในส่วนของหาบ้านเคลื่อนที่นะครับ เป็นบ้านปีศาจที่สามารถเคลื่อนที่ได้ ซึ่งตำแหน่งการเคลื่อนที่ของบ้านเนี่ยมันไม่อยู่ตายตัวนะ แต่ละเฟสแต่ละสัปดาห์ไม่เหมือนกันนะ ของใครอยู่เฟสไหนก็ลองหาดู แต่ว่าผมมีพิกัดมาให้ 4 จุดนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับผมโอเค เมื่อมาถึงในบ้านแล้วนะครับ ให้เข้าไปยิงมือทีหนึ่งนะครับผม จากนั้นตัวบ้านก็จะขยับนะครับผม ตรงนี้สคริปต์เลยนะครับ เมื่อขยับแล้วเราก็ต้องยิงมือให้เรียบร้อย แล้วก็จะเห็นได้ว่าดวงวิญญาณบนมือเนี่ยมันจะมี 3 ดวงใช่ไหม มันก็วิญญาณก็ตัวนี้จะไปสิงตามจุดต่างๆนะครับ ให้เรากด Q เพื่อหานะครับว่ามันไปสิงอยู่ตรงไหนนะครับ อย่างตัวนี้ไปสิงไว้ที่รูปภาพนะครับ หาดวงที่2นะครับ หาไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจออีกอันนึงจะวิ่งไปที่ขวดนะครับ แล้วมันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ไปด้านบนนะครับ เป็นโคมไฟนะครับผม เมื่อยิง 3 อันเรียบร้อยแล้วก็กล่องจะโผล่ตรงมือนะครับ ให้เราทำการเปิดกล่องในมือนะครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็จะได้ในส่วนของ Asis 210 อัน แล้วก็จะได้สัตว์เลี้ยงที่เป็นดิสบอลแล้วก็อาจจะเป็นบ้านขนมด้วยนะครับผมประมาณนี้ละกันนะครับพามาทำภารกิจรายสัปดาห์ใครที่มีภารกิจนอกเหนือจากนี้แจ้งผมได้ด้วยนะ แจ้งผมได้นะ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้แบบค้นหาเจอทั้งหมดเพราะว่าบางอย่างผมก็แบบไม่รู้ว่ามันมีอยู่ไงแต่ว่าอันเนี้ยคลิปเนี้ยผมอยากทำหลายวันละแต่ว่า ด้วยความที่ว่ารอจังหวะมันเปลี่ยนสัปดาห์แล้วก็อัดคลิปมาให้นะครับผมโอเค คลิปวันนี้ก็ขอลาไปก่อนฝากกดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ